ดีค่ะ หมากและคิม นับถอยหลังงานแต่งงานค่ะ เรือนหอราคา หนึ่งร้อย ล้าน พร้อมมีห้องสำหรับตัวน้อยแล้วค่ะ นับถอยหลังวันแต่งงานใกล้เข้ามาทุกทีแล้วค่ะ สำหรับคู่รักหมากปริญสุภารัตน์และคิมเบอร์ลี่แอนโบเทมัส ล่าสุดค่ะ ทั้งคู่ก็ได้อัปเดตถึงงานแต่งงานที่ใกล้จะเกิดขึ้นรวมไปจนถึงเรือนหอและ plan ทายาทเอาไว้ว่างานแต่งที่ประเทศอิตาลีตอนนี้ยังมีรายละเอียดอีกนิดหน่อยค่ะ อย่างเรื่องดอกไม้ เพราะคิมอยากได้ดอกไม้ที่ไม่ใช่ในฤดู รวมไปจนถึงสถานที่บนเกาะค่อนข้างจะหาดอกไม้ยากอยู่แล้วค่ะ คิมยังเป็นคนจัดการรายละเอียดทุกอย่าง ยอมรับว่ายังมีช่วงแพนิคเกี่ยวกับงานแต่งอยู่บ้างค่ะ แต่หมากเองก็ทำหน้าที่คอยปลอบอยู่ตลอดค่ะ ส่วนเรือนหอที่สร้างมานานค่ะ ทั้งคู่ได้เผยว่ายังไม่เสร็จ แม้จะใกล้ถึงวันแต่งงานในเดือนกันยายนนี้แล้วก็ตามค่ะ ยังเหลือการเดินระบบไฟและตกแต่งอีกนิดหน่อย แต่ก็ได้กำชับช่างรับเหมาเอาไว้ว่าให้เสร็จภายในวันที่ ยี่สิบ สิงหาคม เพราะตั้งใจจะจัดอะไรบางอย่างที่เรือนหอในช่วงเวลาก่อนบินไปแต่งงานค่ะ และสำหรับเรือนหอหลังนี้ค่ะ มีมูลค่า หนึ่งร้อย ล้าน มีห้องเอาไว้สำหรับลูก หนึ่ง ห้อง ส่วนการตกแต่งในบ้านจะเป็นสาวคิมส่วนใหญ่ค่ะ เป็นการออกแบบโดยเฉพาะคือห้องแต่งตัวที่สาวคิมกินพื้นที่เป็นตัวยู ส่วนหนุ่มหมากมีพื้นที่นิดหน่อยของห้องแต่งตัว หมากก็เผยว่าหลังจากแต่งแล้วคงจะทำหน้าที่หลายอย่างในบ้าน ทั้งจ่ายตลาด ทำอาหาร เก็บกวาดในบ้าน รวมไปจนถึงเก็บเงินด้วย เพราะสาวคิมไม่ขอทำหน้าที่ในเรื่องเก็บเงิน เพราะจากประสบการณ์เตรียมงานแต่งทำให้รู้สึกปวดหัวมากค่ะ